ไปกับแปดพัน อ้าวเดี๋ยวพี่รักเดี๋ยวยืนก่อนแป๊บหนึ่งเอาเข้าคู่เข้าคู่ลูกเข้าคู่เข้าคู่เข้าคู่ มาทางนี้หันมาอย่างนี้หันมาอย่างนี้หันมาอย่างนี้ โอเค สี่พัน ไปกับแปดพัน มีเพิ่มอีกสี่พัน หรือไงหรือสี่พัน สี่พันโอเค ติดแล้วนะติดแล้วนะสี่พันไปกับแปดพัน ตามด้วยสิงห์ร้ายจากจังหวัดพิษณุโลก ซุ้มของเสียเจน เมืองเลยพิษลักษ์ เสียเจนเมืองเลย โอ้โห พิษลักษ์จะเจอกับทางของเพชรห้วยคาครับตามที่เสียเบิร์ดประกบไว้ แล้วถามว่าพิษลักษ์จะเอาไหม อ๋อเพชรห้วยคาต่อยกับตะวันลุ่ง สิบสี่ เอาคู่นี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านนายกสมบูรณ์ชาบัวครับผู้เชิญพาพวงมาลัยครับไปได้เลยครับ พร้อมด้วยท่านอาจารย์สุพจน์ ชัยครับ เอาคู่นี้ ขออนุญาตเรียนเชิญ เอฟ ซี ของทางด้าน เอฟ ซี ของ มาจากสักเหล็ก ขึ้นของพวงมาลัยด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับของพิษลักษ์ เอา เอฟ ซี ของพิษลักษ์มาจากพิจิตรครับ ขอเชิญครับ เอกเอกผมอะไรไปสองพวง ผมอะไรสองพวง เอา เอฟ ซี ของพิษลักษ์ครับขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นมาได้เลยครับจากสายพิจิตร เอา มา เอกนำรายการวันนี้ครับทางด้านฝ่ายแดง เพชรขุนศึก ศ.ดำรงฤทธิ์จากพิจิตร เมื่อหน้าตานี่บล็อกเดียวกันเลยครับ เจ้าเพชรเหนือ ตองขาวเชียงใหม่ มันพี่น้องแกไหมเนี่ยไอ พี่น้องแกไหมเนี่ยไม่ใช่ แล้วทำไมหน้าตาแต่ละตัวเหมือนแกหมดเลยตัวเลยวะ ฮะ หน้าโหลเหรอ ยิงไอ้เพชรเหนือเนี่ยเอา ก็เหมือนแกก็เอา สามตัวหน้าตาบล็อกเดียวกันเลยนะ แดงได้สด น้ำเงินนี่ไม่ต้องถามเลยครับ ชื่อชั้นกระดูกมวยนี่แข็งเป๊ะ พิษลักษ์ เสียเจิดเสียเจตเมืองเลย ไปกับ แปดพัน คู่นี้ เมื่อเราฟอร์มการชกทางด้านฝ่ายแดงนี่ไม่ได้โชว์ที่ไหนมาก่อนครับสนใจชกกรุงเทพ เพิ่งมาเปิดตัวครั้งแรกที่งาน แก้บนของป๋าแดง ที่เต็งสำนักที่เดียว นี่เป็นไฟที่สองที่เราได้ดูนะครับของทางด้าน เพชรขุนศึก ศ.ดำรงฤทธิ์ โอ้โหเจ้าเพชรห้วยคาตอนนี้ กลายเป็นมวยที่แฟนแฟนมวยอยากดูไฟต่อไปครับเพราะไฟหน้าวันที่สิบสี่ ไปเจอกับตะวันลุ่งต่อเพชรตะวันที่วัดห้องสูง ใครว่างไปนะครับ ต้องใหญ่อย่างนั้นแหละครับ เอาครับท่านคุณครูภูสิทธิ์สอนวังรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดาราครับ ผู้ชี้ขาดบนเวที ทีมงานครับของเสี่ยเจตเมืองเลยน้ำเงิน โอ้โหเวทีกลางตอนนี้น่าจะจบแล้วครับประกวด ลูกสาวพญาพิชัย ยกที่หนึ่ง น้ำเงิน อาชีพสามพัน โอ้โหมวยยังไม่ได้ต่อยกันนะทิศ น้ำเงินอาชีพสามพัน เอ๊ะยังไงเว้ย อ้าวพิษรักสามพันอาชีพ แดงจากยางสะพายวชิระบารมี น้ำเงินนี่ยอดมวยอดีตที่เกิดมาจากค่ายสอลิสาเดิมของผู้กองเล็กกับอบตสาครับ จากดงประคำปัจจุบันนี้ใช้สีเสื้อของเสียเจนเมืองเลย จากนครไทย แดงพิจิตรน้ำเงินพิษโลก นครไทย ยิบ โอ้โหผู้ชมไม่หนีครับ ใครก็อยากดูครับ โอ้โหเข้าเร็วจังหวะ ถีบ แดงไม่สดรุ่นน้อง ว่าอายุนี่ยังไม่ถึงยี่สิบนะครับแดง ส่วนน้ำเงินนี่ เลยเบญจเพสไปแล้ว เมียสามลูกสี่ ไม่หนีครับพิษลัก อาชีพสามพัน จากทีมงานของเสียเจนเมืองเลย น้ำเงิน ถีบ เพชรขุนศึก ขวาง ตี หัก โอ้โห แดงสดน้ำเงินชื่อชั้นกระดูกมวย ประเภทเรียกว่า กระดูกมวยแข็งเป๊ะ ถีบ ถีบมัด เพชรขุนศึก พิษรัก รวบจับใน ล็อก รวบล็อกใต้ปีก อุ้ม ตีไม่ได้อีก ไฟสุดท้ายโชว์ฟอร์มมาดีครับ เจอกับเจ้ายิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ที่ เต็งสำนักมาทางด้านฝ่ายแดงโดยการชนะคะแนน ถีบ แข้ง รวบ จังหวะไม่เอาเดินสับสับเจอสับ สามพัน พิษรักมีอาชีพให้สามพัน สายพานพิษรัก คู่นี้ไปกับแปดพัน เข่งนอกไม่รับครับเข่งนอกไม่เกี่ยว ขวาเจาะ แข้ง เพชรขุนศึก โอ้โห พระศุกร์เข้าพระเสาร์ถอยอีก รื่น ขวาคางสับคืนหมดยก โอ้โหเครียดจริงๆครับ เอาครับเสียต้อม เทรนเนอร์ประจำค่ายของสอดำรงฤทธิ์เอาไปพันห้า ย้อนยุคก็นุ่นไงไอ้น้องรุ่นนี่ไงยืนอยู่เนี่ยกับ ประเทืองไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ ไปไหนแล้วรุ่นไปไหนแล้ว รุ่นมาค่าตัว นี่ไอ้ เพชรชนแดนเนี่ยชนแดนเล็กนี่ อ่ะพันห้ากับสามพันอาชีพ แดงพันห้าน้ำเงินสามพัน ยีบ เออ เออ ขวา เพชรขุนศึกเอาสับ สับ เสียบ แทงสับขวา บิดเหลี่ยมขวาเหน็บ บิดบิดบิด ก็จับแล้วตีไม่ถนัดอีก โอ้โหเสียเตี้ยพินิสโตบอกขยับตัวครับเสียเตี้ย ขวาเปรี้ยงเพชรขุนศึกเสียบ พิษลัก รวบล็อก ลัดไล่แขนรวบใน ตี มาวันนี้รวมเจ้าสำนักเลยครับบุตรดิตพิษโลกสุโขทัยกำแพงขวาตัดรวบใน ล็อก ตีไม่ถึง แดงมีฉีดให้พันห้า น้ำเงินสามพัน อัดฉีด แข้งแข้ง สับรวบใน ตีเพชรขุนศึก ล็อก ขวาง เสียบ ดัน ตีไม่ได้อีก เดินเข้ามาพิษรักสามพันอาชีพสามพัน ถีบ แข้งเพชรขุนศึก สับขวาเปรี้ยง เสียบพิษรัก เสียบพิษรัก เจมมัดเข้าจับใน ขวางหน้า ซ้ายตีพิษรัก งานงอกแล้วครับ สถานการณ์แบบนี้หมดไม่ได้ครับเพชรขุนศึก จอมเหลี่ยมจอมเก่ากับพิษรัก เสียเจตเมืองเลย เอาขวาติด เสียบใน รวบล็อกทีบจับ ดันติดเชือกติด แยก ท่านรองผู้สิทธิ์บอกปล่อยมือ ยุ่งแล้วครับรุ่งวังอภิบอกสเปดออกตัว เดิน ซ้าย ถีบหน้า ขวาสับขีบ สับคืน ถีบ จิ้มมาอีกทีหนึ่งขวางอีกพิษรักตี เพชรขุนศึก ตีพิษรักเอาแล้วพวกเรา ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว วุ่นวายคราวนี้เอา โอ้โห ยกสองครับ ไม่นิ่งครับอย่างนี้ไม่นิ่ง พิษรักเดินเพชรขุนศึกโดดยก
คู่สุดท้ายเลยแก้มือเลยแหละ โอ้โห
ว่า เจ้าฟัง ฟังมึงฟังพี่เขาฟัง ฟาร์ม ไอ้ฟาร์มมึงอย่าให้พลาดนะยางสะพายไม่ใช่ใกล้ ยกที่สามต่อไปนี้ครึ่งทาง เอาครับกำนันพยุงบอกแม่จะขึ้นรายการก็ไม่ได้งบมันน้อยครับ สายบารกรรม หลุด แข้งเพชรขุนศึก เยอะ เจาะ พิษรักเพชรขุนศึก รวบใน ตี โอ้โหไม่ง่ายแล้วครับ เพชรขุนศึก ไม่ง่ายอย่างที่คิด เริ่มจะโชว์เหลี่ยมเก๋าครับพิษรัก ถีบหน้า ขวาติด ซ้ายถีบขวาถีบเบิ้ลแข้งเบิ้ลแข้ง ต่อยมัน รวบใน ขวางขวาง ซ้ายตีพิษรัก ตี สามพันพิษรักเมียจิตสามพัน เพชรขุนศึกพันห้า มาถึงตัวเอาตีอีกตีได้ครับเพชรขุนศึก เสียพิษรักเพชรขุนศึก โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ดูจะยันฎีกาเลยครับ ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา แข้งเพชรขุนศึก แทงได้สด เจมมัดรวบในเพชรขุนศึก ตีพิษรักเพชรขุนศึก อ้าวพิษรักตี ล็อกเพชรขุนศึก พิษรัก เดิน เพชรขุนศึกเดิน ขวาเจาะเบิ้ลแข้ง ปัญหาเรื่องพื้นสนามลื่นครับ แรกๆเนี่ยครับ มัด ไม่ถึงแข้งขวายาวๆของทางเพชรขุนศึก กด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 แล้วไม่ถึงนี่ครับ เหลี่ยมทรงได้ครับแต่ตีไม่ถึง สดจะบดเก๋าหรือเปล่าไม่รู้ครับวันนี้ เพชรขุนศึก โอ้โหเจอเก๋าเข้าแล้วครับ เจอเก๋าพิษรักขวางเอาไว้อีก ปัดขวาเปรี้ยง ล็อกขวาเหน็บ แยกแยก เดินเพชรขุนศึก ถีบพิษรัก พิษรัก ชก ดูเสียโลบอกเชิงเชิงครับ เสียโลบอกตั้งเชิงหมดยกที่สาม
มาน้ำเงินมามา
ไปกับ สี่พัน แปดพัน สองยกสุดท้ายครับ
ใจเด็ก
แทง แทงคนละที่ขวาไม่ถึง ขวาเพชรขุนศึกหมัดขวาเพชรขุนศึกรวบใน ล็อกโหนโหนโหน ตีพิษรัก เดินพิษรักเพชรขุนศึก ตีตี เดิน แยกแยก เดินพิษรัก เพชรขุนศึก ขวาเปรี้ยง สายผ่าน เดินพิษรัก เพชรขุนศึกรวบจับใน แข้งซ้ายเพชรขุนศึก ขวาเพชรขุนศึก เอาครับสับขวาคนละที ขวางตีพิษรัก ตีพิษรัก แยก เดินพิษรัก เพชรขุนศึก ว่าไปติดเชือก แยกปล่อยมือ เดิน ขวายาวๆเพชรขุนศึก รวบในครับเอาหักเหลี่ยมกินทรง โอ้โห เก๋าครับเก๋าเอาไม่อยู่กับสดหมด เกมมัดเพชรขุนศึก เดินพิษรักเดิน เสียบในพิษรัก รวบ เตะ เตะพิษรักตีเพชรขุนศึก มาตั้งกำแพงครับ ไวเร็ว เพชรขุนศึกเดิน ขวาเปรี้ยง รับเยอะไม่ดีนะครับ ขวาอีกทีหนึ่ง เจมัดเอายังไงยังไงยังไง ติด เอาติด แยกแยก โอ้โหประการตัดสินที่สุดถือว่าจบเลยนะครับ สับอีกทีหนึ่งหักทิ้งงานเข้าแล้วครับพวกเรา งานเข้าแล้วครับ อ่า รวบใน พิษรักเอาตีไม่ได้อีก ยุ่งแล้วครับแบบนี้ยุ่งแล้วครับ เจ้าสำนักวุ่นวายอีก เดินพิษรัก สามพันพิษรัก ลองชนกันหน่อยดิ
ลุยเลยลุย
ยกสุดท้าย ถีบ ถีบแข้งซ้าย ขวาตี ดักซ้ายตี
เดิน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 
เดินพิษรักเดินซ้ายเพชรขุนศึก อ้าวยังไงครับโอ้โห อ่า ขวาง แยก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  ปล่อยมือ อ้าวเวทีกลางจบแล้วครับ ไปเล่นกองรัว ใครไม่ก่อข้องออกไปเลยคู่นี้ ไอ้ที่เหลือเคลียร์เงิน บานเบอร์เลย อุ้ย ชก กูเบอร์บอกชก จบแล้วกูเบอร์บอก มึงพากันเสียตังค์กันบานเลยคราวนี้ไม่รู้ใครก็เสียเอา ไปกับแปดพัน เอาแล้ว จบ ทุกอย่างอยู่ในความสงบ ทุกอย่างอยู่ในความสงบ ตัดสินถือว่าจบไหม โอ้โหไม่ไปไหนกันเลยเอา วุ่นวายเลยครับเนี่ย อ้าว เพชรขุนศึก สอดำรงเป็นฝ่ายชนะครับ